โอโอเคก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะฮะคลิปนี้ครับเป็นคลิปเกี่ยวกับข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะเลยครับผมขอสรุปข่าวประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะฮะผมก่อนดูคลิปนี้ครับอย่าลืมไปสั่งซื้อสบู่ดีโซบสบู่ที่สารสกัดมาจากนูรก้าสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิว อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ ขอบพระคุณครับ ข่าวแรกครับเป็นข่าวที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิด เป็นไนว่าเรือใบสีฟ้าพร้อมขายราฮีมสเตอร์ลิงให้กับบาร์เซโลนาขณะที่สื่อกาตาลันชี้ว่าอาจมีการแลกตัวนักเตะกัน สเตอร์ลิงแสดงท่าทีว่าพร้อมย้ายสังกัดหลังไม่มีตำแหน่งในทีมตัวจริงซีซั่นนี้ และมีการลือกันว่าเขาตกเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนา <coughs> ทีมดังในลาลิก้า <coughs> ซึ่งกำลังมีผลงานตกต่ำและอยากได้นักเตะชั้นยอดมาร่วมทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังสโมสรแห่งกาตาลันดึงชาบี้จากทีมอัลซาดในลีกกาตาร์กลับมาคุมทีมอีกครั้งที่ในถิ่นคัมป์นูได้สำเร็จก็ยิ่งโหมข่าวเพิ่มเติมว่าอดีตจอมทัพชาวสเปนสนใจเซ็นสัญญากับราฮีมสเตอร์ลิงซึ่งเหมาะที่จะลงเล่นในแผน สี่ สาม สาม ของเขา ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดกวาร์ดิโอลาได้เผยว่าคงไม่อาจรั้งตัวนักเตะวัย ยี่สิบหก ปีไว้กับทีมได้หากบาร์ซ่าต้องการคว้าราฮีมสเตอร์ลิงไปร่วมทีม บอกตามตรงผมยังไม่รู้เรื่องนี้เลยแต่ถ้าหากบาร์ซ่าสนใจนักเตะคนนี้ของเราผมก็มั่นใจพวกเขาจะดึงตัวไปได้กุนซือ อย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าว บาร์ซ่าเป็นสโมสรที่ดึงดูดนักเตะชั้นยอดหากพวกเขาสนใจนักเตะของเรามันก็จะต้องมีขั้นตอนบาร์ซ่าสามารถอาศัยสื่อเป็นอิทธิพลในการเซ็นสัญญามักเกิดขึ้นกับบาร์ซ่าพวกเขาต้องทำในสิ่งที่ต้องการว่าไม่ดี ไม่ว่าจะดีหรือร้ายสำหรับสเตอร์ลิงซีซั่นนี้ได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของเรือใบสีฟ้า สิบห้า นัดและยิงได้เพียง สอง ประตู แถมเมื่อนานเมื่อไม่นานนี้ได้เปิดอกว่าพร้อมอำลาอิติฮัดสเตเดียมด้วย หากมีโอกาสลงเล่นกับที่อื่นมากกว่าพร้อม ผมก็พร้อมเปิดกว้าง ผมเคยว่าเคยบอกว่าฟุตบอลสำคัญที่สุดในชีวิตของผม ผมท้าทายตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ผมรู้จักพรีเมียร์ลีกในฐานะนักเตะอังกฤษและบางทีผมอยากเล่นในตำแหน่งต่างแดน ผมอยากเล่นที่ต่างแดน เพื่อดูความสามารถของผมรับมือความท้าทายได้หรือไม่ อย่างไรก็ดี เอลนาซิโอโอนานะฮะ สื่อกันตาลันเผยว่ากวาร์ดิโอลาอาจจะต่อรองกับบาร์เซโลนาเพื่อขอแลกตัวสเตอร์ลิงกับแฟรงกี้เดยองอดีตนักเตะทีมอาแจกเดอะแมนซิตี้พร้อมจ่ายเงินให้กับทีมให้จากทีมลีกกระทิงดุด้วยราคาประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือราวๆ เจ็ดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท เนื่องจากสตาร์ดัตวัย ยี่สิบสี่ ปีมีมูลค่าที่สูงกว่าราฮีมสเตอร์ลิงนะฮะ นี่ก็คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือชาวสเปนิชที่อาจจะรั้งตัวราฮีมสเตอร์ลิงไม่ได้นะฮะ ครับนี่ก็คือข่าวของซิตี้ในวันนี้นะฮะเป็นข่าวที่มาแจ้งเตือนกับ สาวกซิตี้ฮะคิดเห็นกันยังไงบ้างว่าราฮีมสเตอร์ลิง จะถูกจะโดนจะต้องแบบย้ายไปเล่นที่อื่น และคิดเห็นยังไงบ้างว่าแฟรงกี้เดยองสมควรไหมที่มาเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และเล่นแล้วจะเป็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาฮะวันนี้ครับก็ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ